สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับวันนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองนะครับเด้อ นี่ครับผมตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองครับผม <coughs> เปิดทุกวันอังคารเด้อครับเด้อ นี่ครับผมบ่าวโจจะพาไป สอบถามไปชมราคาควายครับผมไปเลยครับผม
งามให้
นี่ครับผม
คือว่าทะเบียนของบัวลำพูขอนแก่น
นี่ครับผมแม่ลูกลูกแม่ ราคาเพิ่นห้องไว้ห้าหมื่นนะครับเด้อเพิ่นเบิ่งบั้นท้ายเลย
ครับรถติดเด้อบ้านนี่รถติดแต่ข้างนอกพี่หรอกอยู่ลานจอดข้างนอกเนาะตอนที่เขา
เบื้องหลังนะครับผม อยู่ในท้องเพิ่นทับไว้จากเดือนแล้วเนี่ย
ได้สามเดือนแล้วครับ
ผสมพ่ออย่างไป
สมพอบ้านธรรมดา
พอคุ้มฝูงอยู่เนาะครับเนาะเบิ่งลูกครับผม นี่ครับผม
ครับ
โอ้มาทานแท้ครับอันตัวลูกเป็นลูกผู้ใดตัวแม่
ประชาสัมพันธ์ รถติดข้างนอกพอพึ่งท่อทุ่ง
พอเป็นบ้านด้วยกันแล้วครับ
ลูกพ่อบ้านๆนั่นแหละมาให้ลูกดีก็รอกระเดียแท้
แปดเจ็ดหกเจ็ดนะครับ มาซอยขยับรถนี่เด้อบ้านนี้มา
ห้าหมื่นนะครับนี่
ตันดากกันอยู่ข้างนอกพี่ละ
ฝากเบอร์โทรป่ะครับนี่
ว่าตันดากแล้วเนาะคือตันก้นบุ
เพื่อเอาไปเลี้ยงเพิ่นซื้อกันห้าหมื่นครับผม
ครับอยู่อยู่ร้านข้างนอกนะครับอยู่ร้านข้างนอกพี่ละ
เอาโอเคครับผม
ว่าขนาดที่ออกมัน
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
แม่ลูกลูกแม่
ป้าแม่ป้าพอลุงนะครับน้องนุ่งสุภูทุกคนนะครับ
ครับ สี่เก้า
อยู่แถวคอกกับมีนะครับ
สี่หมื่นเก้าพัน
ครับ
เพิ่นเอาเข้าคอกไว้กับมีไปเบิ่งนี่
นี่ครับแม่ลูกลูกแม่แม่ท้องบ่ครับนี่
ตัวถือเพิ่นเที่ยวไปเชียง
บ่ครับ
บ่ท้องเนาะครับเนาะ
ไว้เด้
กล้วยลูกแรก
ครับแม่ลูกยังก็สร้างไปเลาะเบิ่ง
ไว้ลูกแรกดึงไปพุ่นเนี่ยพ่อ แม่สูงหลายเป็นไรครับเนี่ย
นะครับรอเบิ่งเบิดซะก่อน
ประมาณร้อย
มื้อนี้บ่ออกง่ายเด้เที่ยงพุ่นน่ะจึงที่เปิด
นี่ครับผมลูกเบิ้มพันล้าน
ครับลูกแม่
นะครับ มื้อนี้ออกก่อนสามโมงก็เสียก็นั่นละ
ลูกแม่เด้อครับเนี่ย
แต่ว่าอยู่ฮอดเที่ยงพอ
สี่หมื่นเก้าพันนะพ่อเนาะ
ครับ
มีใบมีหลอดพร้อม
นี่ครับ
ครับผมโอเคบ่ไปหยังพ่อมีใบมีหลอดรับประกันพ่อเลย
เอาครับพี่น้องเพิ่นพี่น้องมาหลายๆอยู่ท่องผิดสังเกตอยู่ผมว่านัดนี่
เราพายมาเป็นถุงปุ๋ย
เพราะว่าที่เขาพรรษา
แม่ก็จะ จอยแน่หน่อยนึง
เขาพรรษาได้ไปซื้อว่าซื้อกล้วยไปเลี้ยงไว้ออกพรรษาก็จะขายน่ะนะ
นะครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์นี่คุณพ่อ
ศูนย์แปดหก
ครับเนาะ
ศูนย์แปดหก
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
ครับพอพึ่งทอดท้องแปดเจ็ดหก
แปดห้าสี่สี่
แปดห้าสี่สี่ครับผม
เจ็ดนะครับ
คุยห้องอยู่ใส่คุณพ่อ
ครับขอความร่วมมือมาขยับรถนี่เด้อ
อำเภอโนนสะอาดผู้ใหญ่ใจ
พ่อแย่งก็
นะครับอยู่
ผู้ใหญ่ใจ
พ่อแย่งใจบ้านโนนสะอาด
ที่ละ นั่นทะเบียนขอนแก่นเรื่องหนองบัวลำพูผู้นี่
ครับอำเภอโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาด
อำเภอโนนสะอาดอยู่ใส่อุดร
เออทะเบียนได้บุแต่เพิ่นบ่บอกทะเบียนมา
บ้านหนองกรุงครับอุดร
โอ้ครับผมสี่หมื่นเก้าพัน
เนาะ ครับผมสิได้ยินเนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
ได้ครับ
นี่ครับผม
ขอขอบคุณครับ
เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อลูกแรกดิเนี่ยพ่อ
ครับกล้วยลูกแรกครับ
ลูกเบิ้มพันล้าน
ครับ
รับประกันของแท้เลย
รับประกันของแท้มีใบมีหลอด
นี่แหละครับผมโอเคครับพ่อมันมันนะครับเด้อ
ครับ
พี่น้องเนาะอยู่น้ำกัน
นี่นะครับเด้อครับผม
ครับแต่พวกเขามากอะไรดอกในเรื่องระเบียบ
สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
สามสิบเก้าบวกลบ
พี่น้องก็คงสูงจัก
สามสิบเก้าบวกลบครับผมป่านหมูเฮาผสมยังไงครับ
ครับพี่น้องคนบอกเคยมากก็เลยมูเรามาเฮ็ดใบ
ไอ้
นะครับ
บักบักห้องสิงโต
มาเฮ็ดน้ำย่ายนี่นะก็เลยว่า
ลูกทองตีนโต โอหรือทองตีนโต
กับเพิ่นเที่ยวเงินให้นะครับแต่เสียราคาเขา
โอ้ท้องท้องสิงโต
นะครับพี่น้องบ่เคยมาเนาะ
โอ้ทองตีนโตนี่ครับผม
ผ่านรอบนึงแล้ว
แต่ในค่าเฮ็ดใบบ่ได้เสีย
ผ่านรอบหนึ่งนะครับเด้อนี่ครับผม
นะครับขอประชาสัมพันธ์กับพี่น้อง
เปิดไว้เท่าไหร่กันเนี่ย
ที่บ่เคยมาตลาดนะครับขอขอบคุณ
เปิดไว้หกหมื่น
หกหมื่น
หลายๆที่มาเยี่ยมมายามตลาดอำเภอศรีบุญเรือง
นี่ครับเดี๋ยวเบิ้งบันท้ายก่อนมาเลย
นะครับ
เปิดได้หกหมื่นนะครับเด้อเอฟซี
ผู้บ่เคยมาเพิ่นเดี๋ยวเงินให้
ครับผม
นะครับเพิ่นมาเฮ็ดไปบ่ได้เสียครับเสียแต่ค่าเข้าก็เลยบอกเพิ่นนะครับ
โอ้
ขอบคุณหลายๆที่พี่
เอาเบอร์โทรศัพท์
หลายหรอกตัวร่องหลาย
น้องบ่เคยมาเนาะหูจักระเบียบของนัด
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
แต่ขันน้ำงัวน้ำข้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
วยเป็นโรคเข้ามานะครับมาหมอไป
ห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า
ตรวจพ่อ
สามหนึ่งห้าหนึ่ง
ก็จะปรับตัวละร้อยเด้อ
สามหนึ่งห้าหนึ่งครับผม ไว้อยู่หนองบัวลำพูนี่เนาะครับเนาะ
โอ้ตัวละพัน
น้องบัวลำพูครับ
คอไงคอตัดได้รู้มาจากตัวเลยนะ
ได้ลูกมาเนี่ยไอตัวที่สามไม่ท้อง
ขันน้ำงัวข้วยเป็นโรคมาหูจักว่าเป็นโรคเป็นไข้หมอไปตรวจพบตรวจพ่อนะครับ
ตัวที่สามในท้องนะครับเด้อ
ปรับเงินสดได้ครับปรับทันทีเด้อพี่น้องอย่านำเข้ามา แต่ว่าย่านไตเย้าแล้วย่านไตเย้าเนี่ยนำเข้ามา
นี่ครับผม เปิดไปหกหมื่นเตี้ย
อยากให้
ต่อรองได้อีก ครับผม
อยากให้ตลาดปิดนะ
โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อเอามาจากตัว
เอาขอขอพูดแล้วว่าอยากน้องอยากน้องเสียดอกเด้อ
อ๋อครับผม
ครับผู้เป็นประหยัด ตลาดอำเภอศรีเรื่องเนาะ
นี่ครับผมของผู้อ้วนชุมแพ
ครับผม
แม่เดียวบ่ครับนี่หรือแม่ลูก
แม่เดียวครับ แม่พร้อมผสมครับผม
แม่พร้อมผสมครับผม ความสูงสูงเท่าไหร่พอ
ร้อยสามสิบห้าครับเราโจ
ร้อยสามสิบห้า
ครับ
แม่สาวเตี่ย
แม่สาวครับ แม่สาวพร้อมผสม ขึ้นแล้วครับ เป็นสัตว์แล้วแต่ว่าอยากให้เพิ่นเต็มสามปียังสิครับ
เปิดเท่าไหร่ก็
เปิดไว้หกหมื่นห่างนะครับ
หกหมื่นห้าพันเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ต่อรองได้ ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปดครับ
หกห้าสี่แปด
ครับห้อยอ้วนชุมแพ
ห้อยอ้วนชุมเพเด้อครับเด้อนี่ครับผมยาวดีครับผม ดื่มอีกนะพ่อเออ เบิ้งบันไทยด้วยครับผม นี่ครับโอ้ยเบิ้งด้วย ไทยดีเอามาจากตัวครับเนี่ย
ได้มาตัวเดียวครับโจ
ต่อรองได้บ่ครับนี่
ต่อได้ครับต่อได้ร้อยโลส่งฟรีครับ
โอเคครับผม ร้อยโลส่งฟรีเปิดไปหกหมื่น
หกหมื่นห้าพัน
ควายแม่สาวพร้อมผสมนะครับแล้วโอ้ยเบิ่งบันไทยด้วยครับผมหางยาวมันเป็นสายเลือดมาจากครับเนี่ย
เป็นสายเลือดเพิ่นว่าเป็นลูกของบัก ทั้งสายกล้วยเนี่ยครับ
โอ้ครับผม อ่าโอเคครับผมมันมันสูงเท่าไหร่ก็ร้อยสามสิบยัง
สามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าสิง่ายไปอยู่ครับผม เอาครับ นี่ครับผมตัวผู้เป็นลูกผู้ใด
ลูกกันเขาดินครับ
ลูกเขาดิน
ครับผม
นี่ครับผมเบิ่งหน้าเบิ่งตาด้วยครับผมแข้งขาด้วยครับเด้อ
แม่สูงร้อยสี่สิบหกครับ
แม่มันเพิ่นซื้อไปครับ
แสนกว่าบาท
พูดนะครับผมอยู่เทิงรถพุ่นเด้อครับแม่เพิ่นแยกลูกแยกแม่ ตัวนี้ควายได้จักเดือนแล้วเนี่ย
ไว้ได้แปดแปดเก้าเดือนเก้าเดือน
มีใบพร้อมนะครับเนาะ
นี่ครับครบพุทธประทับตัวแท้เขาดิน
อืม ผสมจริง
เขาดิน
ลูกเจ้าเขาดิน ความสูงเขาก็สิ
ร้อยยี่สิบเดือนกูนะ
โอ้เบิ่งดูครับผม อนาคตพ่อพันธุ์ครับผม อนาคตพ่อพันธุ์นะครับเด้อ ลูกเจ้าเขาดิน นี่ครับเบิ่งบันไทยด้วยครับเด้อ โอ้ เปิดไปเท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองพัน
ครับผม
ต่อรองได้ป่ะนี่
ต่อรองได้ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ แปดเอาวันละศูนย์แปดแปดเจ็ดสองศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งสาม
ควายอยู่ภูเขียวนะครับเนาะ
ครับซื้ออยู่นี่แต่ว่าซื้ออยู่นี่
นี่ครับผม ซื้ออยู่นี่แหละครับผมแต่เพิ่นจะเปิดสองหมื่นสองพัน
เอา
ราคาต่อรองได้น้อยเนาะ
ลูกเขาอยู่นั่นนะครับแม่นะ แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดคนนึงกับลูกคนนึงกับแม่
นี่นะครับเด้อตัวผู้ตัวแม่ครับเนี่ย
ตัวผู้ตัวผู้ครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้สิบเจ็ดผมจะเอาสิบแปดห้าร้อย พอเพิ่นเอาแม่ไปแล้ว
ตัวผู้ป่ะครับ
ครับ
ลูกผู้ใดครับผม
ไอ้
นั่นนี่ครับแม่สูงร้อยสี่
ลูกบัก ลานบักกันเบิ้มครับ
ล้านเบิ่มพันล้านเบิ้งหัวหนุ่มเงินนะครับผม
โอ้ยอยู่นี่ดีแล้วครับโอ้ยอยู่หน้ากลางเลยดิ
นี่ครับผม ความสูงลายปันได
ผมสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ
ประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับเนาะนี่ครับผมโอ้มีแต่ควายผูมีแต่ลูกพ่อนั่นพ่อนี่ออกมาไปเลยนะครับ เบิ้งบันไทยด้วยครับผม ตัวนี้เขาจะเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ สองหมื่นหกพันครับ
สองหมื่นหกพัน
ครับต่อได้อีก
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพัน
ต่อได้อีกไม่ยังอีกมัน
ต่อได้อีก
คุรูคุรูมาเนี่ย เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ศูนย์แปดแปด
ครับผม
สามหนึ่งเก้าหก
ครับ
ห้าสามห้าห้อยมนัสผู้เขียว
โอ้บ่ได้เห็นด่วนเลยเว้ย
ก็ได้เห็นกันโดนเนาะ
เปิดไว้สองหมื่นหกพัน
ครับ
เบิ่งนะครับโอ้ยเบิ่งเนื้อหนังดีครับผม เอฟ ซี
แม่ลูกผมมาเก็บ
ผู้ใดอยากได้ค่ะกิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับผม เพิ่นนะครับตาเตรียมเข้มจำชัดเจนควายสิได้ประมาณเท่าปีแล้วครับ
ไอ้ สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
ครับ
อ่าโอเคครับผมมันๆเด้อครับเด้อ
ครับครับ
ครับผม สวัสดีครับผมครับ
ครับผม
เปิดไปเท่าไหร่เนาะผมนี่
เจ็ดหมื่น ห้าพันครับ
แม่ลูกลูกแม่
ครับลูกสร้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดรโอ้ยว่ามันหมู เจ็ดหมื่นห้าพันมาดีว่ะ แต่ลูกมันเนี่ย
แต่ลูกมันว่าสี่หมื่นครับ
ห่วย แม่ลูกเปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพัน
โอ้สี่หมื่นห้าไหมครับ
แม่ลูกห้องไม่เท่าไหร่ก็
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
แม่ผสมไปครับ
ผสมแล้วเป็นสายแก้วฟ้าครับห้าเดือน
เป็นสายแก้วฟ้าเลยครับเด้อแม่สูงหลายพันใดครับเนี่ย
สิบว่าสามสิบโคอยู่อะครับ
ประมาณร้อยสามสิบโพนี่แหละครับผมแต่ว่าลูกเพิ่นนี่ว่าตัว เจ็ดหมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นห้าพัน
ข้าอยากได้ลูกก็โทรมาต่อเอา
ครับไปมาคุยกันเอาครับ
นี่ครับผม
หาแต่พี่น้องเขา
เอา จะจูงไปไกลปานนั้นเด้อฐานเนี่ย เบิ่งนะอันนี้เพิ่นเป็นลูกผู้ใดก่อน
เป็นลูกไอ้สร้างอุดรครับ
สร้างอุดรครับมีเอกสารบ่
เอกสารบ่มีครับ
บ่มีเนาะครับเนาะโอ้ขนาดตาจังซี่นี่บ่มีก็บ่เอาหรอกครับผมพอจะวางได้ราคา เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ครับผม
ห้าศูนย์เจ็ด ห้าเก้าแปดหกครับ
ห้อยยบนะครับเนาะควายเฮาอยู่
ห้อยยบหนองนาคำหนองนาคำครับ
หนองนาคำนี่ครับผมแม่ลูกเปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพัน ผู้ใดสนใจนะครับเด้อโอ้ยสวรรค์แต่ลูกนี่ล่ะ เอาโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
เปิดเท่าไหร่นะครับเสียพงเนี่ย
เปิดไว้ หมื่นสองครับ
หมื่นสองพัน ราคาเกษตรกร ราคาถึกๆโอ้หางใส่เทียน
ใส่เทียนน้อยนึงครับ แต่ว่ามันจะเป็นควายแช่เหรอครับควายดอนนี่กู้ไว้ครับเนี่ย
ผสมไปนี่
บัวครับ
ผสมไปปะล่ะ
ดีดีกว่าหลายเถื่อไปเลย
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับ
หกหกครับเจ็ดสี่สามห้าเจ็ดครับ
ครับ เปิดไปเท่าไหร่ก็
หมื่นสองครับ
หมื่นสองพันครับผม แต่ว่าหางเพิ่นใส่เทียนเนาะครับเนาะ นี่ครับผมหมื่นสองพันต่อรองได้ อ่าโอเคครับผมมันมันเด้อ นี่ครับผม นี่ครับผมแม่สาวบ่ครับ
แม่สาวครับฟันน้ำนมครับผม
ผสมไปเหรอ
ยังครับ
บ่ทันได้ผสมเด้อครับเด้อครับผมไว้แม่สาวเป็น
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมเป็นลูกผู้ใดก่อนครับ
ลูกท้องใบครับ
ลูกทองใบมีเอกสารพร้อมเนาะครับเนาะ
นี่ครับเอาเอกสารมาให้เพิ่นเบิ่งนะ
นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ ตาแต้มเกียมช้ำครับผม สีเหลืองอุ้ยหุ้ยครับผมขวนก็ดีครับผมขวนสองทาง บักข้าวใหญ่ดีครับผม ผมสูงสูงหลายเป็นไดนี่
เออนาที ได้
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบสี่สามสิบห้าอยู่ดอก
ประมาณนั้นนะครับเนาะ ลูกทองใบ
ลูกท้องใบครับ
นี่ครับผม ลูกทองใบเด้อครับเด้อ มีใบมีหลอดพร้อม โอ้มันใบแงวพื้นเนี่ย มันใบแง่พวดนี่ครับผม ลูกทองใบ เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับผม
หกหนึ่งเก้า
ครับ
เจ็ดสามเจ็ดห้า
เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้หกสิบสามครับ
หกหมื่นสามพัน ราคาเขาต่อรองได้ ใส่ตัวหนึ่ง โอเคครับผม ตัวนี้เขาเปิดเท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นเอ็ดครับ
สามหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ไว้ได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
ไว้เลยแปดเดือนนี้แล้ว
แปดเดือนนะครับเนาะเบิ่งเด้อครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาไว้
ครับ
หัวโหนกโน้นดีครับผมเล็บแข้งเล็บขา
หลานเก่าเจริญครับ
ตัวนี้เป็นหลานเก้าเจริญ เปิดไปเท่าไหร่ก็
สามหมื่นพันครับ
สามหมื่น
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน ต่อรองได้เนาะครับเนาะ เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับผม
หกหนึ่งเก้า
ครับ
เจ็ดสามเจ็ดห้า
โอเคครับผมควายเขาอยู่สีบุเหลืองนี่นะครับเนาะ มันๆนะครับเด้อ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นเปิดสิเปิดเป็นแม่ลูกบ่ครับผม
ครับแม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูก แม่ลูกสูงสูงสูงเท่าไหร่ครับแม่เนี่ย
ก็ร้อยสามสิบห้าอยู่ครับบริวัติก็จะติดประมาณนี้ครับ
นี่ครับผม แม่เนี่ยมันไปครับเนี่ย
มันเจ็ดเดือนครับท้องเจ็ดเดือนครับรับประกันท้องครับรับประกันท้องครับ
ท้องเจ็ดเดือน สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบ่แม่เนี่ย
ครับครับ
นี่ครับผมโอ้ยาวใหญ่ดีท้องเจ็ดเดือนผสมพ่อได้ไหมครับ
เจ้าพารวยครับทับโตครับ
เจ้าพารวยผสมตัวครับผม
มีใบมีหลอดโอมีโตมีใบครับมีใบ
แม่ลูก ลูกตัวนี้เป็นลูกของ
เนี่ยฟักฟักฟักกล้วยครับ
ปลากล้วย
กล้วยต้นบัวครับ
เพิ่นได้ปีแล้วเนี่ย
ในปีสามเดือนครับ
ปีสามเดือนแม่มันน่ะ อย่าเหยียบตีนผู้ขาเด้อ หมกใหญ่บุ้งนะครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ครบนี่
เดี๋ยวไปสิบห้าครับ
แสนห้า
ครับ ว่าจะไปต้องกันนะ
โอ้แข้งขาไหมครับ เบิ่งด้วยครับ แข้งขาไหมเปิดไว้แสนห้าต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับครับคุยกันได้ครับ
ต่อรองได้ครับผมโอ้ครับผม
ก่อนจะพ่อเจ้า
นี่ครับผมเอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกสอง
ครับ
หนึ่งห้าเจ็ด
ครับผม
ห้าแปดห้าศูนย์หอยวัดครับครับครับ
ห้อยวัด ครับผมควายเขาอยู่ใส่ก่อนครับ
น้ำเรือครับน้ำเรือ
ลูกกล้วยหนองบัวไปที่นี่
ครับ
ปีสามจักเดือนก็
ครับปีสามเดือนครับ
ปีสามเดือนบ้างด้วยป้าดู สอนนะครับเด้อ ไงครับครับผมหนึ่งแสนห้าหมื่นครับผมเพิ่นเปิดไป เบิ้งด้วยครับแข้งขารูปไงปะโถบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ โอเคครับผมมันๆเด้อครับเด้อ
เก้า
นี่ครับผม
ห้าหมื่นเก้า ทุกตัว
นี่เด้อครับเด้อเป็นแม่สาวครับผม สูงหลายปานใดครับ
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบสามเด้อครับเด้อนะครับผม แข้งขาใหญ่ดีครับผมเล็บแข้งเล็บขา ครับผมร้อยสามสิบสาม
ยืนเป็นลูกล้านหาแสน
นี่ครับผมลูกผู้ใดก็
ลูกล้านหาแสน
ลูกเจ้าล้านห้าแสนนะครับเด้อครับผม นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้อง
เจ็ดเดือน
เบื้องหน้าจักเดือนก็
ปีเจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือนนี่ครับผม เปิดไว้หลายเป็นเนี่ยก็
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าพันครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์แปดสี่ สองเก้าศูนย์ สองแปดสามแปดนะครับเนาะหวยเอาอยู่หนองบัวลำพู ห้าหมื่นเก้าพัน ราคาต่อรองได้เด้อครับเด้อโอเคครับผม
ตัวนี้น้ำตัวนี้น้ำ
ตัวผู้ครับผม เอามาสองตัวเด้อครับเด้อตัวผู้ครับผม นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีหน้าตาแต้มเกี้ยมจำ
ลูกเพชรลำลูกเพชรลำพู
ตัวนี้เป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกเพชรลำพูครับ
เพชรลำพู
เปลี่ยนชื่อเป็นเพชรอนันต์
โอ้ แข้งขาดีเด้อครับเด้อเบิ่งบั้นท้ายครับผม
แม่เป็นกล้วยเราเกาน้องบัวครับ
แม่เป็นก้อยเล่าเก่าหนองบัวลำพูหางยาวเป็นพัวดีเด้อครับเด้อ
แม่ร้อยสี่สิบเจ็ด
ตัวนี้เขาจะเปิดลายเป็นไงครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นสาม
เท่าไหร่ก็
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพันนะครับผม เบอร์โทรศัพท์มาน้ำกันเมื่อกี้นี่นะครับเนาะเพิ่นเอามาสองตัวเด้อครับเด้ออยู่หนองบัวลำพู นี่ครับผมผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้เด้อครับเด้อ
แพ็คแพ็คคู่รถได้หลาย
คันเอาไปถึงสองตัวนี่ไปเป็นหมู่กันลดได้หลาย นี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับผมเบิกบักพร้าวใหญ่ดี นี่ครับผม หรือสิมาชมตัวจริงก็ได้กิ้งกลางสอบถามเบอร์โทรศัพท์พี่แล้วครับผม เอาโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อครับผมเป็นควายแม่นางน้อยครับผม เป็นควายแม่นางน้อยเด้อครับ อายุจักปีแล้วครับแต่ละตัวเนี่ย
เดือนครับ สิบเอ็ดเดือนครับ
ตัวนี้เก้าเดือน ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนป่ะครับ นี่ครับผม ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
ร้อยเศร้าอยู่ดอกครับ
ประมาณเนาะครับเนาะ นะครับผู้แพ็คคู่ด้วยครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมอยากจะได้แพ็คคู่ หรือจะเอาตัวเดียวก็ได้
แพ็คนี้หกสิบห้าพ่อ
สองสองตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก็
หกห้าครับ
หกหมื่นห้า
ครับ
ต่อรองได้เนาะครับเนาะนี่ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ เงินบ่หลายทุนบ่หลายเอาน้อยๆเฉียนๆไปเลี้ยงไปยังไว้เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
แปดสองครับ
ฮะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์สองแปดครับ
หนึ่งศูนย์สองแปดครับผม
ห้อยตุน
ห้อยตุนหนองบัวซอด้วยครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม หกหมื่นห้าพันคันแพ็คคู่นี่ก็คือ มีรถบริการส่งนะครับเนาะ
ครับฟรีเลยเกี่ยวกับเฮาครับ
ครับผมโอเคครับผมมันหมานเด้อครับเด้อ ครับผม นี่แหละครับผม ตัวนี้เป็นควายเผือกครับผมควายเผือกหรือว่าควายดอนเนาะเด้อครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม สะอาดสะอาดดีความสูงสูงหลายปานใดครับเนี่ย
ร้อย เก้าร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสามเก้าไปหาร้อยสี่สิบด้วยครับเด้อ นี่ครับผม
เอาครับมาของไว้กันนะน้อง
นี่ครับ
มันหมานเราได้เนาะนี่
เบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อ
ไปผ่านไปทั้งน้องนะครับ
ผสมได้จักเดือนแล้วครับ
มาของไว้กัน
ผสมได้สี่เดือนกว่าครับผม
ครับผม
ผู้ใด
ไม่นั่งนะครับ
ผสมลูกซ้ายของลุงเพชรเนาะครับเนาะนี่ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อเบิ่งรายละเอียดดีๆครับผม ยาวดี อืม เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
สาม
ศูนย์แปดสาม
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
หนึ่งหกสองหก
หนึ่งหกสองหกครับผม
ครับผม
แม่นี่เขาจะเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นบาท
หนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับผม นี่เด้อครับเด้อไว้อยู่หนองบัวลำพูเนี่ยนะครับเนาะ ราคาเขาก็ต่อรองกันได้ครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
ท้องแรกครับท้องแรก
สาวท้องแรกสูงร้อยสามสิบเก้าไปหาสี่สิบ
แม่นครับ
หาโอเคครับผม มันมันเด้อครับเด้อ
เอานะครับเดี๋ยวไปบ้านไหนจะมา
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
แม่นี่เป็นยังไงครับผม
แม่นี่แม่
ผสมไปเนาะครับนี่
ผสมครับผสมแล้วหกเดือนครับ
นึกว่าผสมได้หกมือแล้ว
หกเดือนครับว่ามันหกมือครับ
รับประกัน
รับประกันท้องครับ
รับประกันนะครับเด้อเบิ้งครับผมเบิ้งบ้านไทยครับผมโอ้ยเบิ้งครับ หางยาวเป็นพัว ตรวจท้องเรียบร้อยไป
ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
หกเดือน
หกเดือน
ผสมพอยังไงครับ
ผสมลูกไส้เบิ่ม
ผสมลูกสายเบิ่มนะครับ
เจ้าพารวย
เจ้าพารวยครับผม ควรก็ดีนะครับเด้อความสูงสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวก แข้งขาครับผม ทำไรดำขาดขาเด้อครับโอ้ไงดีครับผม เบิ้งบันท้ายเด้อครับ เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อ ได้รู้มาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ท้องแรกครับท้องแรกท้องสาวครับ
สาวสาวทองเรียกนะครับเนาะเบิ้งเอิกบักเผาเด้อครับโอ้ยเบิ้ง แม่นี่เขาสิเปิดลายไปไหนเนาะบัดเนี่ย
เปิดไว้แสนสองครับ
แสนสองเอาบาทเลย เอฟ ซี ครับผม มักแบบไหนครับผมแสนสองครับผม ท้องได้เจ็ดเดือน
ท้องได้หกเดือนครับ
หกเดือนรับประกันครับ
รับประกัน
ขันบ่ท้องเด้
ขันบ่ท้องให้ให้ขึ้นครับ
เอามาคืน
เอามาขึ้นครับ
ก็เคยมีประวัติอยู่ดอกเนาะ
ครับบ่เคยเคยบ่เคยมีครับ
บ่ <laughs> หมายความว่ากระเจ้าซื้อกันไปจังสินะเพิ่นก็คืนกันคือเก่า
ครับ ขึ้นกันครับขันบ่ท้องตรวจเราจังเอาไปก็ได้ครับ
นี่ครับผม แสนสองนะครับเด้อแม่บักใหญ่ร้อยสี่สิบบวก นี่ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ
ก็ท่านได้ถามเอาทาง
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งห้าเจ็ดเก้าครับผม ควายเฮาอยู่ ขอนแก่นซ้ำสูงขอนแก่นนะครับเด้อโอ้ยเบิ่งด้วยหลังนะ เปเลือดเปียด หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
พอลงมาสิบเอ็ดแล้ว
ราคาเฮาต่อรองได้เด้อครับเด้อ มันมานครับผม
ครับสมพรปาก
ครับ
ไปท้ายเลยขาย
นี่เด้อครับเด้อบรรยากาศกับแสงแดดกับบ่มีนะครับผมเป็นมะลำมะลอยแล้วครับ
เปิดไว้ห้าสิบห้า
นี่นะครับ แม่มันสิพ่อ
เออแม่มัน
สูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูงสามสิบสาม โอ้สามสิบหกสิ
สูงร้อยสามสิบหก
โอ้สามสิบหกเพิ่นวัดแล้ว
ร้อยสามสิบหก
โอ้สามสิบหก
ท้องจักเดือนก็
แปดเดือนครึ่ง
ท้องแปดเดือนครึ่ง โอ้ ผมก็ย่านกล้วยสวนนะพ่อ
หวานเนี่ย พ่อออกครับขอบคุณหลายๆกินบ่ได้
นี่ครับผมผสมพ่อยังไปครับพ่อ
ขันประมาณให้ซื้อ
พ่อผสมพ่อยังไปครับ
ยกมงคล
ยกมงคล นี่ครับผมเปิดเปิดไปเท่าไหร่ก็
ห้าสิบห้า
เปิดไปหาหมื่นหาท้องยกมงคลครับผมแปดเดือนเนาะพ่อเนาะ
แปดเดือนกว่า
สูงร้อยสามสิบสามครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
สามหก
โอ้ร้อยสามสิบหก เบอร์โทรศัพท์
นั่นเบอร์
ศูนย์แปดเก้า
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
โทรศัพท์พอมันกูครับ
สองสองหกสี่
สองสามตัวแล้ว
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ลืมแล้ว
ห้าสิบห้า
ห้าหมื่นห้าพัน
เออ
รับประกันมันเนาะพ่อเนาะ
รับประกันมั่นคันบ่มั่น
เบิ่งเด้อครับผม
เอาซื่อๆบ่ให้ซื่อๆรถ
โอ้ยบ่เอาซื่อๆล่ะ อืม
มันเงินหลายอย่างนี้
โอ้ยคักแน่พ่อละ ห้าหมื่นห้าพันครับผมโอเคครับพ่อ
ซ้ำยังแรกเขาไปกัน
โอเคครับตัวนี้นะครับเปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิดไว้เจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน
นั่ง
ร้อยสามสิบเป็นก้อยแม่นางเด้อครับเด้อครับผม
กล้วยไปนับกล้วย
นี่ครับ
ไปถ่ายรูปไว้
เบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ
ครับเบอร์โทรเบอร์เดียว นี่ครับผม นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ เปิดไปเท่าไหร่ก็
คอกคนนี้คอก
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันเด้อครับเด้อนี่ครับ
กล้วยสิบเจ็ดเดือนครับ
ไว้สิบเจ็ดเดือนครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันเนาะ
เบอร์เดียวกันครับ
เบอร์เดียวกับตัวนั้นครับผมตัวนั้นเปิดไว้หาหมื่นหาท้องแปดเดือนครับผม นี่ครับผมคอกเดียวกันเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับผม ไว้บ่มีตำหนินะครับเนาะ ครับผมรับประกันได้เด้อครับเด้อ ไว้อยู่ไว้เสกไอ้พ่อ
บอกเพิ่นเพิ่นมาบอก
ไว้เสกะ
ซ้ำสูง
ซ้ำสูงครับผมโอเค นี่ครับผมมันมันนะครับเด้อ ฮะโอเคครับ นี่ครับผม มันไปครับผสมไป
บ่รู้ค่ะ
บ่รู้บ่เปิดไปสี่หมื่นนาะครับเนาะ ความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบเอ็ด
สามเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเลยครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับผมเป็นสีดอกเหลา ยาวดี นี่ครับผม ครับผม เอาท้ายเลยดิ ของห้อยตูนบ่ โอ้นี่ครับผม ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นค่ะ
สี่หมื่นนะครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สี่ศูนย์สามศูนย์ค่ะ
สี่ศูนย์สามศูนย์ควายอยู่ใส่ครับผม
หนองบัวลำพูค่ะ
ควายอยู่หนองบัวลำพู โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อครับผม นี่ครับผม ตัวนี้เป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับเนาะเบื้องหน้าเบื้องตา
แปดเดือนสูงร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่ ลูกเก้าเจริญมีใบมีหลอดบ่ มีใบมีหลอดด้วยครับเด้อลูกเก้าเจริญครับผม นี่ครับผมผู้ใดสนใจครับผมกิ่งกลางสอบถามได้ เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกสาม
แปดหกสาม
ห้าสี่สองห้า
ห้าสี่สองห้าครับผมไว้ห้องอยู่ใส่ครับ
ที่หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูลูกเก้าเจริญมีใบมีหลอดนะครับเนาะ โอเคครับผมมันมันเปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อย นี่ครับผม สามหมื่นหกพันห้าร้อยเด้อครับเด้อ ลูกเก้าเจริญโอเคครับ ครับผม นี่แหละครับผมบรรยากาศในตลาดนะครับเด้อ นี่แหละครับผม บรรยากาศนะครับเด้อ ท่านส้นกา นัดหน้าเด้อครับเด้อนัดนี้ก็เอาเท่านี้แหละครับเดี๋ยว นัดหน้าเดี๋ยวบ่าวโจสิพามาชมอีกครับผม ข้าสั้นกับตอนนี้เนาะครับเนาะกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ